ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องฝ่ายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟูดการกินไม่ให้ในใจนะครับ มากับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับและก็ฝากเพจแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับให้พ่อแม่พี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องนะครับ มื้อนี้ก็ เลิกงามยามดีแล้วครับได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับเขานะครับ น่านหาเก้าเบอร์สิบแปดตราซิโต้เตี้ยหอนต้านทานโรคทนต่อโรคใบใหม่ขอบใบแห้งโรคเน่าของห่วงครับ ต้นสูงนะครับเพียงหน้าเอิกเลยพี่น้องเบิ้ง นี่ครับอันนี้น้าลงนะครับพื้นที่ทั้งเบิดหนึ่งไร่นะครับพี่น้อง ถามมาเบิ้งนะครับว่า ผลผลิตสิได้ส่ำใดนะครับเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเพราะว่า มันนั่น มันน้ำหลายนะครับพี่น้องนี่ครับ พาพี่พาน้องมาเดินสำรวจนะครับนี่ครับ ตอนนี้รถคือเก่านะครับบริการบุญชูรถเกี่ยวนะครับ พี่หนุ่งกำลังเกี่ยวมานะครับพี่น้อง นี่ครับห่วงเขาก็ ถือว่า ใส่ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวน้ำหนักสิได้บ่นะครับเบิ้งนะครับ ผลผลิตนะครับจากสิได้จากกระสอบนะครับเพราะว่า พื้นที่ทั้งเบิดกะ หนึ่งไร่นะครับพี่น้องนี่ครับ ใส่อ่าเขาทั้งเบิดนะครับร้อยสิบเอ็ดถาดนะครับถือว่า ถือว่าโยนทีอยู่นะครับ โยนทีอยู่นะครับพี่น้องนี่ครับ นี่รถกำลังมาพี่น้อง ถ้าเบิ้งนะครับว่ามันสิได้ เท่าใดนะครับเขานะครับพี่น้อง นี่ รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวมาพี่น้อง เบิ้งนะครับ โอ้โหนะ แต่ว่าเขาก็ส่งออกดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเบิ้งตอนเทนะครับว่าสิได้หลายส่ำใดนะครับ พื้นที่ไร่เดียวนึงนะครับพี่น้อง เปิดพูนะ คุณเขาก็พุ่งออกดีอยู่นะครับ เบิ้งนะครับ แปลง พื้นที่น้าลงนะครับพี่น้องเบิ้ง รถเกี่ยวกับบริการบุญชูรถเกี่ยวคือเก่านะครับพี่น้องคุณ คุณนะ เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งออก เออคุณนะคุณนะ นี่ครับกำลังเก็บเกี่ยวกันนะครับพื้นที่ทั้งเบิดไร่หนึ่งพี่น้องถามมาเบิ่งนะครับ ผลผลิตสิได้หลายส่ำใดนะครับเบิ่งแต่ว่าเบิ่งเขาไหลนี่รั่วรั่วรั่วดีอยู่นะครับ เขาน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับพี่น้อง ต้นสูงบ่นะสูงนะครับต้นสูงเนี่ยสูงว่าพี่น้อง ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเซนได้นะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับกะความสูงอยู่ที่หน้าเอิกผมเลยนะครับพี่น้อง หน้าเอิกเลยนะครับ ถามว่าเขาเม็ดงามบ่กะถือว่าโอเคใส่ได้อยู่นะครับนี่ครับ พับพึ่งนะครับ หรือว่ากำ สิว่ากำแง้งกับบ่แง้งนะครับเพราะว่าบ่พับพึ่งดอกมันเหลืองโพดแล้วนี่พี่น้อง พูดนะ เบิ่งพุ่น เบิ่งเขาออกพุ่นนะพี่น้อง เป็นแต่สวรรค์ให้นะครับถามมาเบิ่งน้ำกันนะครับพื้นที่หนึ่งเลย ที่ได้จักกระสอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันเลยนะครับกำลังเกี่ยวอยู่นะครับพี่น้อง เอาละครับบาทนี้นะครับเกี่ยวอีกสองสามรอบก็น่าจะแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เขาน่านหาเก้าตาซิโตนะครับเตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพาพี่พาน้องเบิ่งคุณนะ เบิ่งพี่น้องเขาหนาไหลหนึ่งนะครับคุณเบิ่งเขามันไหลนะครับพี่น้องเบิ่ง รั่ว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 ดีขนาดพี่น้อง คุณนะคุณนะ เบิ่งเอานะครับ พื้นที่หนึ่งไร คันได้ฮอดสามสิบกระสอบนี่ก็ถือว่าเก่งเติบอยู่นะครับ แต่ว่าตีไว้น่าจะประมาณยี่สิบห้ากระสอบนะครับเบื้องสูงนะครับ ใส่เมล็ดพันธุ์เขาทั้งเบิดกะ อยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดถาดนะครับในการโยนพี่น้อง โอ้ นะ นะครับเบิ้ง เออ พูดนะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาไหลออกรั่ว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 อยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ้งนะครับเขาไหลออกก็ออกดีอยู่นะครับพูดนะ ไหลรั่ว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 อยู่นะครับพูดนะ เออ นี่นะครับพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่นี่เขาสิได้เขาจักกระสอบ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้คุณนะเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเขานะครับไหลออกพูดนะ ออกจากท่อนะพี่น้อง นาไร่เดียวพี่น้องเอ้ย เอา จวดคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวเขาค่อยมาเบิ่งนะครับว่าเทมาแล้วเลยสิได้ซ้ำใดนะครับเม็ดเขาสิสีงามบ่นะครับ เดี๋ยวเขาค่อยมาเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับเกี่ยวเสร็จแล้วครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดตาชิดโตพี่น้อง นาหนึ่งไร่นะครับ ที่ได้เขาจักกระสอบพี่น้องเอ้ย นะครับ พื้นที่ทั้งเบิดหนึ่งไร่นะครับพี่น้อง ไร่เดียว เม็ดเขาจบ งามดีนะครับพี่น้อง พื้นที่ทั้งเบิดไร่หนึ่งนะครับ จักที่ได้เขาจักกระสอบพี่น้อง ค่อยมาถาเบิ่งกันนะครับ ไร่ละตันนี่ได้วะบุ น่าสิได้อยู่นะครับไร่ละตันนี่เพราะว่าหลายเติบแล้วนี่พี่น้อง นี่ครับอันนี้คือเขาน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับพี่น้อง นี่ครับ พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่ โอ้ ไร่ละตันได้บ่พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ผมก็ได้อยู่ว่านี่ครับเขาสดไร่ละตันนี่พี่น้อง โอ้ เม็ดเหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่นะครับพี่น้อง เป็นแต่สะอ่อนนายพี่น้องเบิ่งเม็ดเขา โอ้ เม็ดเขา เหลืองเหลืองครับอันนี้ครับ เหลืองเหลืองกันเลยทีเดียวพี่น้อง จบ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 พี่น้อง นี่ครับแปลงแรกนะครับของน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ นาลงพื้นที่ทั้งเบิดกะ หนึ่งไร่นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับ ว่าสิได้เข้าเท่าใดนะครับเอา เบิดละพี่น้อง อาจจะได้ไร่ละตันอยู่นะครับ เอาจังใดกับฝากพี่ฝากน้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้ก็สิไปตากเขาก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ